สวัสดีครับ มาพ้อกันกับช่องเขยบ้านเชียง Official ครับผม หลังจากเขาเลิกงานแล้วเขาสิมารีวิวแกะหน่อยครับ ตอนนี้ได้สิเขาสองเดือนแล้วครับพี่น้อง ดูความใหญ่ความหยังมัน กินนมเก่งๆครับ ตอนนี้อายุสิเข้าสองเดือนละเลยแต่ว่าเขาสิแยกเป็นอยู่สามคอกครับผมเขาแยกเป็นอยู่สามคอก เบิ่งหัวนม พากันหัวนมตันแล้วกินบ่เป็น กินบ่ได้ สายมันตันได้มาเปลี่ยนสายให้ไหมครับ กินแล้วนี่ครับผม ตอนนี้เขาแยกเป็นสามคอกแล้วพี่น้อง หนึ่งคอกครับผม ออกเดือนเดียวกันแต่ว่าอายุมือบ่ทอกันครับ นี่คอกสอง สิ้นเดือนนี้ก็จะเข้าสองเดือนเต็มพอดีครับ กินนมเก่งๆ มารีวิวให้พี่น้องเห็น กำลังสิใหญ่ครับกำลังสิได้แยก ตัวผู้ตัวแม่กำลังสิได้ฉีดวัคซีน เดี๋ยวเบิ่งครับนี่นม เบิดไปแล้วสามพาเลทครับผม เหลืออีกสองพาเลท กินเบิดมือละหกสอบครับ ผู้ดาโดดดงๆครับผมมันห่าวเดี๋ยวต่อไปเขาก็จะได้จับร่วมกันผู้ดาความห่าวความซนครับผม อืมว้าว้าว้านะครับไปจักโดดเห็นหยังดอก โดดปั่นจิ้งโจ้ โดดแล้วก็เจ็บขาฮะฮะเพิ่นห่าวครับเพิ่นเห็นเพิ่นเห็นเฮามาเบิ่งเฮามาดูแล ตอนแลงเฮามาเบิ่งว่ามันเป็นอิหยัง มีน้ำมีในมีนมอิหยังบ่มันห่าวมันเห็นคนครับ เบิ่งปากเปื่อยเบิดพี่น้องเอ้ยนี่แหละครับเชิญเพราะว่ามันสิเข้าวัยรุ่นคันมันผ่านช่วงนี้ไปได้ก็สิบ่เปื่อยแล้วครับก็สิเซาเขาเรียกว่าโรคมือเท้าปาก ตาก็เจ็บตาก็มีครับนั่น คันเขาบ่แยกออกเป็นสามคอกนี่พี่น้องมันเปียกไหม พื้นนี่เปียกเบิดนะครับนอนบ่ได้ละ ทั้งสิเข้าหน้าฝนหน้าหนาวนี่ครับ มันก็จักกัดแค่หยังดอกเล็กๆนี่ เบิ่ง ความดื้อนะ ตาก็เจ็บ ใหญ่คันน่ะพอฉีดวัคซีนครับ นี่คอกสามนี่ครับ เขาต้องปล่อยออกมาอย่างสี่สุแรงครับผม นี่คอกมัน มีหัวอาหารแล้วก็มีนมเขาต้องปล่อยออกมาให้มันเล่น ถ้าสั่นมันสิเหี่ยวแตก แล้วก็เปียก มารีวิวให้พี่น้องเบิ่ง ว่าเลี้ยงมาแต่น้อยๆเห็นแต่ตอนน้อยๆ ตอนนี้กำลังสิเข้าสองเดือน กำลังใหญ่ครับเห็นแล้วก็ดีใจนะมัน มันบ่ตายหลาย ตายอยู่ครับบ่ถึงสิบตัว ป่วยตัวบ่สมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็ฮ้องมันเคยกินนมน้ำเฮาเฮาเคยป้อนนมมันนะครับแบบนี้ ลูกชาย ทางเกิดสงคราม ทางสิได้กลับเมืองไทยคันแม่นรุนแรงก็สิกลับเมืองไทยก็สิบ่ได้อยู่เลี้ยงมันล่ะครับ สิปล่อยตามสถานกรรมมันนั่นแหละ แกะหลายๆ อันนี้เจ้าของมันเลี้ยง เจ้าของก็ ค้าไปทหาร เอาใจยากครับ สงครามก็ ยิงกันตึมๆตึมๆอยู่ แต่ว่าก็สู้ครับพี่น้อง ก็เบิ่งสถานการณ์คันรุนแรงปานใดเราก็ เลยเบิ่งสถานการณ์ก่อน ช่วงนี้เรทเงินก็ต่ำครับ คนก็กลับบ้านหลายเมือง คนไทยก็กลับหลายซุมอันตรายหลายเนาะครับเนาะ ก็เข้าใจ ส่วนหลายแอดมินก็ ก็กลับคือกันครับ แต่ว่ามันคันจะถึงเวลาครับ ถึงเวลามื้อใดอะเราก็สิกลับบ้านคือกันกลับเมืองไทยคือกันครับ นี่ล่ะมารีวิวให้พี่น้องเบิ่ง กำลังใหญ่กำลังนั่นกำลังดื้อพุ่นครับ มองลงไปนี่ครับสุดตาพุ่นละแกะครับ คันเรากลับไปแล้ว ก็จักสิเป็นจั่งใด เคยเลี้ยงเคยนั่นมา ขอให้สงครามยุติเร็วๆครับพี่น้อง ให้กลับมาปกติครับ จะได้มีแฮงเฮ็ดงาน หาเงินส่งเมืองไทย คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเขยบ้านเชียง Official นะครับเด้อ โดนๆได้ลงคลิปเทียครับ เพราะว่าเขาเบิ่งสถานการณ์เขา ก็บ่กล้าไปถ่ายคลิปมั่วซั่วครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังแรงใจ ให้ช่องเขยบ้านเชียง Official นะเด้อครับ เด้อ บ่ขอหยังหลายดอกขอกดติดตาม กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาหลายๆครับ เพื่อให้มันเปิด เปิดการมองเห็นหลายๆครับผม อิหยังเว้าผิดเว้าถูก ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับผม คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม